ประธานการประชุมโดยนายกรัฐมนตรีและ
ร้อยสามสิบสอง คน การพบการติดเชื้อไวรัสโคโรนา
คลื่นเอฟเอ็ม
ร่วมประชุมว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานกันและ
ถึงเก้าสิบ ถึงเก้าสิบเอ็ดประมาณนี้ฮะ
ระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรตามมาตรการป้องกันการแพร่ระ
ของญี่ปุ่น คลื่นไทยไม่ได้ เอ เอ็ม ปกตินะครับ
ในช่วงสัปดาห์นี้เกือบทุกพื้นที่มีอากาศร้อนถึง
ส่วนเทปนี่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่กอได้ กอหน้ากอหลังได้ปกติ แต่ว่ากดเพลย์แล้วไม่หมุนนะครับ กดเพลย์แล้วไม่หมุนก็ตีเป็นว่าเทปใช้ไม่ได้ ได้เฉพาะวิทยุ
พลอีกครั้งทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังอันตรายเนื่องจากอาจเกิดฟ้าผ่าจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ทั้งนี้สำหรับประชาชนที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู
มี ปุ่มนี้ด้วยครับเอาไว้เก็บ ไมค์ แล้วก็ act in act out ใช้ได้ปกตินะครับ ทดสอบแล้ว act in ใช้ได้ชัวร์
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ที เอ็ md ดอท จี โอ ดอทที
แล้วก็ line out ก็คือ
เอชหรือสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดสองจบข่าวธนรัตน์ยินดีมิตรรายงานครับ
ใส่หูฟังใช้ได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ
รู้กันสักนิดก่อนเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ
ขอบคุณครับ